พร้อมแล้วไปกันเลยญาจาง ถึงแล้วนะ We are at Vietnam.
Are you happy?
Yes, of course. I'm so excited. นำเวียดนามเวียดนาม รอรถเพื่อจะไปท่าเรือ ถึงแล้วเรากำลังรอเรือไปที่วินเพร์ลลิฟต์หกตัวเหมือนปราสาทเจ้าหญิงเลย สวยมาก มีนกยูงต้อนรับที่หน้าโรงแรม
เช็คอินแล้วขึ้นไปสำรวจห้องกันดีกว่า ห้องใหญ่มีระเบียง วิวทะเลสวยมากเลย ที่โรงแรมมี kids club และก็สปา
สปาดีมาก มีห้อง steam มีห้องซาวน่า มีอ่างจากุชชี่พร้อม สำรวจโรงแรมเสร็จแล้วไป VinWonders กัน ซื้อตั๋วผ่านโรงแรมได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์เข้าได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง เสร็จแล้วนั่งรถกอล์ฟมาเลย ที่นี่มีหลายโซนมาก ๆ มีทั้งโซน adventure โซนสวนสนุก โซนสวนน้ำ โซนสวนสัตว์ สวนอควาเรียม สวนพฤกษชาติ สวน arcade มีเยอะแยะมากมายเล่นกันไม่หวัดไม่ไหว เยอะขนาดไหนตามมาดูเล่นกันไม่หวัดไม่ไหวนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ เล่นวันเดียวไม่พอต้องไปเลยสองวัน อยู่กันถึงดึกไม่มืดไม่กลับนะเนี่ย คืนนี้ bye bye วินวันเดอร์กันนะ